ที่นี่ก็เป็นตลาดบูรพาซิตี้หรือว่าถนนจรัญญานนท์ซอย 3 นะครับ นี่นะฮะตามกล้องเลยร้านแรกนี่เป็นร้านส้มตำเลยนะฮะแล้วก็ร้านไก่ทอดฟลีนะฮะต่อมานี่ก็เข้าเขตโกชุ้นเขาวังแล้วนะฮะสถานที่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเป็นซุ้มเตรียมอาหารนะครับตัวนี้ล็อกว่างนะฮะก็เอาไว้เปิดทางให้ผู้คนเดินนี่นะฮะมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วขาหมูพระนครคีรีนะฮะ1วันนะฮะขาอยู่ที่35ขา นะครับ35ขา ใน1วัน35ขาก็ขายเยอะทีเดียวเลยนะครับนะฮะที่โชว์อยู่วันนี้ก็ประมาณ7ขา นะครับ โชว์อยู่ข้างบนนี้7ขาเท่านั้นนะ ตอนนี้นะฮะก็กำลังตักน้ำซุปกันอยู่เลยนะครับนี่ซ่อนอยู่ภายในนะครับผม ซ่อนอยู่ภายในนะครับ นี่มาดูกันนะชมกัน โดยความเป็นมืออาชีพนะฮะรัดน้ำซุปต้องรวดเร็วว่องไว นะครับ300-400-500 กล่องนะครับ โอ้โหเยอะมากในต่อวันตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของงานเตรียมนะฮะออเดอร์มีทุกวัน ออเดอร์มีทุกวันงานข้าวกล่อง นะฮะงานหมูกรอบหมูแดง เขาก็มี นี่มาแอบดูฮะการทำข้าวกล่องการเตรียมตัวก่อนขาย นะครับในช่วง 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่โกชุ้นเขาวังแห่งนี้นะฮะ ตอนนี้เป็นร้าน street food นะครับเป็นสไตล์ริมทาง สไตล์ริมทางนะฮะอยู่ข้างถนนนะฮะอยู่หน้าตลาดบูรพาซิตี้นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น ยังไม่ถึงเวลาเปิดร้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการแล้วนะฮะ นี่ อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้านะลูกค้ามาใช้บริการแล้ว ยังไม่เปิดร้านนะฮะ ก็อยู่ช่วงเวลาของการเตรียมตัวนะครับ นี่มีข้าวอะไรบ้างที่นี่ อะที่นี่มีข้าวอะไรบ้างครับแม่ค้า
ข้าวขาหมูมันไก่หมกไก่หมูย่างหมูกรอบ มันตัง แค่นี้
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เขาวังนะข้าวขาหมูพระนครคีรี นะครับ ข้าวหมูกรอบหมูย่างเมืองตรังนะ หมูกรอบหมูย่างเมืองตรัง ข้าวขาหมูพระนครคีรีข้าวหมกไก่มัสมั่นนะครับ นะทั้งหมด4รายการนี้เป็นเมนูที่ คัดมาแล้วแล้วก็ฮิต เป็นเมนูที่ฮิตนะฮะแล้วก็ตัดเมนูยุ่งยากออกไปถึงแม้ขายดีเช่นก๋วยเตี๋ยวนะฮะเตี๋ยวไก่มะระเราตัดออก แล้วก็ขายดีนะแต่ว่าด้วยจำนวนคนในการบริการเนี่ยก็ไม่ทันเท่าไหร่นะครับวันนี้เลยตัดออก ก็เหลือเฉพาะ4เมนูนี้ให้กับทุกคนนะฮะเข้ามารับประทานกันนะฮะมาใช้บริการกันนะครับ เอาละโอเควันนี้ก็ลำลากันไปก่อนนะฮะเท่านี้นะครับ เอากับผมนะครับผมโกชุนเขาวังนะครับ โกชุนเขาวังนะครับที่ทุกคนรู้จักนะฮะตอนนี้โอ้ก็ มีชื่อเสียงนะครับพอสมควรแล้วนะฮะมีผู้คนทั้งประเทศนะครับรู้จักผมนะครับโกชุนเขาวังนะฮะก็ได้มาบอกเกี่ยวกับในเรื่องของเทคนิคการขายเทคนิคการทำร้านอาหาร เทคนิคการปรุงอาหารต่างๆนะครับ ที่เป็นความเป็นเคล็ดลับที่ร้านขายดี ไม่ยอมบอกคุณนะฮะแต่ผมนะฮะบอกคุณประจำนะครับ ทุกๆวันนะฮะกันเลยนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยู่ที่ บางพีน้อยนะฮะก็มาพบกับผมได้ แล้วก็ใครที่อยู่ที่บางวัวบุรพาซิตี้ก็พบกับเก๋เขาได้นะฮะ พบกับเก๋เขาได้เลย อยู่ที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมลำลากันไปก่อนนะครับ ไปพบกับการเตรียมตัวนะฮะแล้วเราเจอกันที่สาขาบางพีน้อยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ